สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Today Show Today Show ของเราในวันนี้ในช่วง Talk Show นะครับ นี่แฟนตัวจริงเลยนะฮะ
โอ้โห
คุณอั๋นภูวนาถ
พี่อั๋นภูวนาถ
มาที่นี่
เป็นผู้ชายที่อบอุ่นน่ารัก แล้วก็หนูไม่เคยคิดว่าจะมีผู้ชายบางคน ที่แบบวิสัยทัศน์หรือ mindset ดีแบบนี้
โอ้โหแล้วผมชอบเวลาเขาคอมเมนต์เวลาเขาคอมเมนต์หรือเวลาเขาตั้งโจทย์คำถามเข้าไปในสังคมอะ
แต่เดี๋ยวคุณดูวันนี้ผมตั้งโจทย์เขาเหมือนกัน
โอ้
แล้ววันนี้จะเป็นการคุยที่ค่อนข้างจะลึกซึ้งเลยทีเดียวกับอั๋นภูวนาถวิธีคิดเขาวิธีที่เขาปฏิบัติต่อสังคมวิธีที่เขาเป็นสื่อเขาคิดอะไรยังไงบ้าง
ครับ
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 ชีวิตส่วนตัวของเขาเป็นยังไง แล้วก็ภรรยาเขามีส่วนกับชีวิตเขาแค่ไหนยังไงโอ้โหผมว่าน่าดูจริงๆนะถ้าใครรักอั๋นภูวนาถหรือว่ารักความเป็นเขาวันนี้อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ
ครับ
ครับ
รับรองว่าสนุกถึงใจแน่นอน
ครับ
ถ้าท่านพลาดพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขา
ไม่
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show Talk Show ของเราในวันนี้จะได้พบกับคนคนหนึ่งสำหรับผมนะฮะเขาเป็นสื่อมวลชน และเป็นสื่อมวลชน ซึ่งค่อนข้างจะออกความเห็น หรือค่อนข้างจะเสนอความเห็น ไม่ตามกระแส แต่ตามใจตัวเอง ถ้าตัวเองคิดอะไรหรือคิดว่ามันควรจะเป็นยังไง จะพูดตามนั้น ไม่ว่ากระแสจะเป็นยังไง บางครั้งการพูดของเขาจึงค่อนข้างที่เรียกได้ว่าสวนกระแสก็มีค้านกับกระแสบ้างก็มี หรือบอกให้กระแสลองฟังดูก่อนว่าอะไรเป็นอะไร เขาทำมาตลอดนะครับ แล้วเขาก็โดนมาหลายทีนะฮะ เวลาที่กระแสมันแรงเขาก็โดนเขาก็โดน แต่ ไอการโดนของเขาไม่ทำให้เขาหยุดทำครับ เขาก็ยังทำอยู่ตลอด โดยเขาคิดว่าเขาทำในสิ่งที่เขาเชื่อและในสิ่งที่เขาคิดว่ามันถูกต้อง คนที่ผมพูดถึงนี่เป็นด็อกเตอร์ด้วยนะครับ ด็อกเตอร์แบบเรียนมา ด็อกเตอร์แบบตั้งใจเรียนมานะครับ ด็อกเตอร์อั๋น ด็อกเตอร์ภูวนาถวันนี้เขามาร่วมรายการกับผมอีกครั้งหนึ่ง ผมจะคุยกับเขาค่อนข้างที่จะเรียกว่าลึกซึ้งหน่อยให้ท่านได้รู้จักเขา ได้รู้จักสิ่งที่ว่าเขาคิดอะไรและคิดยังไงกับสังคมบ้าง ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับดร.ภูวนาถคุณพลีครับ วันนี้เรียกเต็มที่เลยนะวันนี้เรียกเต็มยศเลยฮะ
สวัสดีครับ อ๋อนั่นสีเต็มยศมากเลยฮะ
เชิญนั่งเลยครับครับ คือก่อนออกรายการเขามาบอกผมขอร้องนะครับว่าอาต๋อยอย่าเรียกด็อกเตอร์ได้ไหมเขินอายผมเลยซัดซะเต็มเลยฮะนั่งฮะนั่ง
สวัสดีครับสวัสดี นั่นสิ นั่นสิผมก็เอ๊ะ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 
เอ๊ะเมื่อกี้ขอกันแล้วนี่ใช่ไหม
นั่นสิ
ไม่ผมคิดอย่างนี้คุณจบด็อกเตอร์จริง ๆเรียนจริง
ครับ
ๆ แล้วผมรู้สึกว่าการเรียนด็อกเตอร์มันยากมาก คุณว่ายากไหมอ่ะ
ยากครับ
ยากนะกว่าจะได้ คุณจบสาขาคือ
ยาก รัฐประศาสนศาสตร์
นั่นนะยิ่งไปกันใหญ่เลยฮะ
ขนาดแปลเป็นไทยแล้วยังต้องแปลเป็นไทยอีกทีหนึ่งเลยคือเรื่องของการบริหารรัฐกิจ
ใช่ ใช่ แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยโทจบอะไรมา
จบนิเทศฮะ
นิเทศเห็นไหม
ครับผม
แล้วมันไปอีกเลเวลเลยนะแล้ว
ใช่ ซึ่งจริงๆนิเทศถ้าภาษาอังกฤษคือ communication art
เอาโอเคยังพอไหว
อ่ะ พอบางครั้งพอพูดว่านิเทศพูดตรงๆก็ยังต้องแปลอีก แต่ถ้าบอกว่า communication art คือมันศาสตร์ของการสื่อสาร
สื่อสาร
มัน เข้าใจมากนะ
แล้วตรีอ่ะ
ตรีเศรษฐศาสตร์ครับ
นั่นนะคุณดูเด็กคุณสามอย่างนี้มันตึงตึงตึงเลยแสดงว่าคุณเป็นคนที่มีอะไรในตัวในหัวเยอะมาก
ก็ไม่รู้ ก็คิดไปเรื่อยนะฮะก็
เหรอ มันไม่ใช่คนที่ธรรมดาแล้วอยู่เฉยๆนะไม่ใช่ว่าฉันจะดำเนินชีวิตฉันอย่างนี้จริงคุณเคยวางชีวิตไหมว่าคุณจะดำเนินชีวิตยังไง
โอ้โหอันเคยคิดว่าแบบผมจะสามารถมีชีวิตที่ดีแบบนี้ได้ไหมถ้าไม่มีคุณพ่อคุณแม่ผมคอย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
support คิดตั้งแต่เด็กเลยบอก
อืม
โอ้โหอีกหน่อยเราจะมีอีกหน่อยเราจะถ้าเราจะมีปัญญาซื้อรถคันนี้ไหมเราจะมีปัญญากินข้าวแบบนี้ไหมมันแพงไปไม่เอาคิด
เออ อันนี้ดีนะอันนี้ดีมีพี่น้องกี่คนอ่ะ
ครับ สี่คนนะอ่านเป็นคนเล็กเลยเป็นคนที่สี่
สี่คนเขาคิดอย่างนี้กันหมดเลยป่ะเนี่ย
ไม่ผมคิดว่านะผมคิดว่า
เหรอ เหรอ
เราไม่เคยนั่งคุยกันว่า เคยคิดแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยแต่ว่า
เหรอ
ก็พี่น้องผมคิดว่าผมเกิดมาในครอบครัวที่รักกันแล้วพอเราอยู่ในครอบครัวที่รักกันมันอัตโนมัตินะมันจะพาให้ทุกๆคนรักดี
อ่า
เพราะเรารักกัน
อันนี้ดีแล้วเขาเข้าใจกันไหมครอบครัวคุณเข้าใจกันไหม
เข้าใจ
เพราะฉะนั้นคุณถูกสร้างมาด้วยรักและความเข้าใจ
ครับ
คุณก็เลยมีรูปร่างหน้าตาความเป็นอย่างนี้คุณแรกสุดมาเป็นนักร้อง
ใช่ฮะ
นักร้องทำไมอ่ะมาทั้งหมด
ถ้าเอาทั้งบ้านเนี่ยอ่านว่าอ่านอาร์ตอยู่คนเดียว
เออ เออ
คนอื่นเป็นวิทย์หมด
อ๋อเหรอ
วิทย์หนักมากผมก็วิทย์นะเพราะเรียนสายวิทย์เพราะมันมาทางนี้ไง
อืม แต่ถ้าเทียบกับพี่น้องอ๋อ
ผมเรียนดี
อ๋อเหรอ
อ่านเป็นคนเรียนเก่งนะฮะ
อ๋อเหรอเออ
<laughs> ชมตัวเองแต่อันนี้เราพูด on fact นะพูด
เออ on fact on fact เออเออเออ
on fact แต่ว่า เราก็รู้ว่าเราชอบ art ชอบ
อืม
ความบันเทิงชอบเพลงชอบเสพศิลปะ
เออเพราะคนรู้จักอันจริงๆในตอนแรกก็คืออันนักร้องนะ
ใช่ครับแต่หลายคนเกิดไม่ทันชิปาล่า <laughs> ใช่แต่คือตอนเริ่มต้นก็คือร้องเพลงก็เข้ามาแบบนั้นจริง
<laughs> ร้องเพลง ครับ และเสร็จต่อมาจากนั้นมา
ๆร้องเพลงแล้วก็กลายมาเป็นดีเจ
ตอนนี้ เออ
เพราะมันสัมพันธ์กัน
ใช่
ก็เราไปสัมภาษณ์
คุณยังเป็นอยู่นะ
ยังเป็นอยู่ฮะจนตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่แล้วจากดีเจเนี่ยแหละเขาก็ฟังจังหวะการพูดแล้วเราก็กลายเป็นนักร้องที่อยู่บนเวทีแล้ว
ยังเป็นอยู่
มันเหมือนเราทอล์กโชว์อ่ะ
เป็นนักพูดไปด้วย
มันเป็นโชว์อีกแบบหนึ่ง
เออ
แล้วผมก็ทำโชว์ของผมแบบนี้จากไอ้ตรงโชว์ที่ผมเวลามีคนจ้างไปร้องเพลงอ่ะ ก็มีคนมาติดต่อให้ไปเป็นพิธีกร
นั่นไง
พิธีกรอีเวนต์พิธีกร ทีวีแล้วมันก็ไหลๆไปแล้วเราก็มันค่อยๆเติบโตไปตามกาล
อืม ตอนนี้คนเห็นภาพคุณตามความรู้สึกคุณนะ
ครับ
คนเห็นภาพคุณเป็นอะไร
โอ้โหอันคิดว่าน่าจะเห็นอันเป็น สื่อมวลชน
ถูก ผมก็เห็นอย่างนั้น
ครับ
ผมแทบจะมองภาพอื่นของคุณไม่ออกเลยปัจจุบันนี้ผมเห็นมองคุณรู้สึกว่าคุณเป็นสื่อมวลชนและอย่างที่ผมพูดเปิดรายการไปคุณเป็นสื่อมวลชนซึ่งค่อนข้างตรงมากๆแล้วค่อนข้างมีเรื่องกับกระแสสังคมมาก
ครับ ผมไม่ได้ตั้งใจนะฮะเพราะว่า
เวลาสังคมเขาเกิดอะไรขึ้นมาเขาไปกันอย่างนี้ฟืดฟืดฟืดคุณบอกไม่ใช่ไม่ใช่รอก่อน
อันไม่ได้พูดทุกเรื่องแล้วก็ไม่ได้อยากมีส่วนร่วมไปเสียหมดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ อืม
ก็ถ้ารู้สึกว่าเรื่องไหนมันมีประเด็นที่เราอยากพูดสิ่งนี้
มีใครมาบอกให้คุณพูดหรือเปล่า
ไม่มี
เองเลยเหรอไม่ใช่สถานีพูดช่องพูดหรือใครมาบอกให้พูดเรื่องนี้หน่อยสิ
ไม่มีแล้วก็ยัง ไม่มี แล้วก็โดยภาพรวมผมคิดว่าผมโชคดีก็คือยังไม่เคยมีใครสั่งให้ผมหยุดพูดด้วย
โอ้ดีมาก
หมายความว่าแบบแทรกแซงนะฮะ ถ้าเตือนอย่างเช่นว่าเฮ้ยเรื่องนี้เพลาๆหน่อยอย่างเงี้ยมีด้วยความหวังดีแบบ
หวังดี
อันนี้มากไปนะอันนี้แรงไปหรือเปล่าระวังเรื่องนี้อย่างเงี้ยมีแต่ถ้าบอกห้ามพูดเรื่องนี้หยุดพูดเรื่องนี้ข่าวนี้ห้ามอย่างเงี้ยผมยังไม่เคยโดนเลยนะ ก็โชคดี
ทำไมคุณพูด
ผมรู้สึกว่า ผมพูดในหลายๆครั้งที่อ่านรู้สึกว่า มัน โดยเฉพาะในยุคที่มีโซเชียลมีเดียมันมีการหอบกันไปในทิศทางที่ผิดเพี้ยนในความรู้สึกของเรานะครับแต่อ่านจะเป็นคนตั้งคำถามนะครับอ่านมักจะถามว่าหรือเปล่าเข้าใจป่ะ เรากำลังหลงประเด็นหรือเปล่าเรากำลังตอบไม่ตรงคำถามหรือถามไม่ตรงคำตอบก็แล้วแต่หรือเปล่าผมจะชวนคิดมากกว่าที่ผมจะสรุป ผมจะไม่บอกว่านี่ผิดหรือนี่ถูกแต่ผมจะบอกว่าแน่ใจเหรอว่าเขาผิด หรือแน่ใจเหรอว่าเขาถูก ทำไมกระแสถึงเลือกเข้าข้างคนนี้ ทั้งที่เขาทำแบบนี้ ผมตั้งคำถามผมว่าคำถามที่ดีจะทำให้เราได้คำตอบที่ดี แต่ผมรู้สึกว่าหลายครั้งเราในยุคปัจจุบันเยอะมากที่กระโดดไปบทสรุปเลยคือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า jump to the conclusion คือกระโดดไปแล้วสรุปเลยว่าเลวผิดถูกชั่วแน่นอน
Conclusion เลย
โดยที่เราไม่รอกระบวนการอะไรหลายๆอย่างซึ่งบางอันก็ไม่ได้โทษว่าทำไมเราเป็นคนแบบนั้นเพราะผมรู้สึกว่ามันอาจจะเกิดจากการที่เราไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม เราเลยตัดสินเอง
คุณกลัวคนถูกหอบไปไหมคำว่าหอบที่คุณพูดคุณกลัวประชาชนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ ทุกวันนี้จะโดนหอบมากไหม
ผมว่าโดยไม่รู้ตัวผมอาจจะถูกไปโดยไม่รู้ตัวบ้าง
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นพักๆก็จะถามตัวเองแล้วเมื่ออันถามตัวเองอันจะถามตัวอันถามคุณถามคนทั่วไปอันจะถามตัวเองด้วยว่า หรือฉันคิดผิด
เออ
เข้าใจป่ะเพื่อที่จะได้ดึงตัวเองกลับมาว่าอย่ามั่นใจมาก
อืมอืม
อย่ามั่นใจมากแล้วถ้าผิดต้องขอโทษนะแล้วต้องรับผิดชอบสิ่งที่ผมโพสต์ถ้าผิดอันจะไม่ลบ
อืม
อันจะกลับมาเขียนแก้
อืม
อันกลับมาเขียนแก้คือใส่วงเล็บด้วยนะ
อืม
ว่าเขียนแก้เรื่องนี้เขาออกมาอธิบายแล้วมันเป็นแบบนี้
อืมอืม
เพื่อให้เห็นว่าเพื่อใครมาอ่านเราจะได้ภาพทั้งหมดเลย
อืมอืมอืม
ว่าผมไม่ได้ลบหนี
อืมอืมอืม
เข้าใจไหมฮะผมเก็บว่าผมเคยโพสต์แบบนี้เมื่อวันนี้แต่วันนี้ขออธิบายเพิ่มเติมเป็นแบบนี้
อืม
อย่างเงี้ย
คุณทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็คุณก็โดนมาหลายครั้งหลายที มันเหนื่อยไหม
มันก็มีบ้างนะฮะมันก็มีบ้างครับคือจะบอกว่าไม่รู้สึกเลยก็แปลก
เหรอ เหรอ แล้วภรรยาคุณ ว่าไงบ้างเวลาที่เนี่ย เราเป็นภรรยานะเราก็ต้องบอกว่าอาเนย มีไหมหรือไม่มี
ไม่นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วภรรยาผมตอนที่เราเริ่มต้นรู้จักกันน่ะเขาเป็นมากกว่าผม
เหรอ อ๋อเหรอ
ใช่เขาเป็นมากกว่าผมเขาเติบโตมาในครอบครัวที่แบบมีอุดมการณ์สูงมากตอนผมคุยกับเขาผมงงมากตอนแรกๆแบบ
อุ้ยตายแล้ว อ๋อ อืม
โหเขามีความเพื่อประเทศชาติและสาธารณะ
ตอนแรกจะเอาว่าสวยอย่างเดียวนะ
ไม่โหเขา โอ้โหเขาการเมือง
โอ้เหรอ
เขาเป็นคนการเมือง
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
เขาเป็นคนการเมืองมากฮะเขาเป็นคนอุดมการณ์สูงมาก
เหรอ อ๋อเหรอ
ใช่แล้วตอนที่ผมเข้าไปผมก็จะแบบผมเป็นคนชีวิตร่าเริงนะฮะ
เออ
คือมีสาระแต่ชีวิตร่าเริงเข้าใจเป็นสุขนิยม
เออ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  อ๋อเหรอ
ผมชอบมีความสุขฮะผมก็ พอปุ๊บผมแบบโหตอนแรกผมโอ้โหมันมาแนวนี้เลยเหรอ
มาเจอ
ผมตั้งหลักกันอยู่พักหนึ่งในการจูนกันใช่
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
แต่ในที่สุดพอวันมันจูนเจอกันปุ๊บเนี่ยแล้วมันไปด้วยกันหลังจากนั้นพอผมเริ่มออกตัวอะไรหลายอย่างเขาก็เป็นคนให้สติผม
อืม
ซึ่งผมให้เครดิตเขาสูงมากเลยเพราะว่าเมื่อก่อนตอนผมแสดงความคิดเห็นนะผมแสดงตามใจมาก
เออ
ใช้ใจมากกว่าสมอง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ถ้ากลับไปดูเก่าๆจะเห็นเลยนะ
ใช่ผมใช้ใจมากกว่าสมอง
เขารอคุณล้มไหม
เขาไม่รอผมลบแต่เขาเตือนเขาจะโทรมาปุ๊บลบเดี๋ยวนี้
เตือน อ่ะ ไอ้จ้ะ
กระบยกนิ่งๆ แล้วบอกว่าทำไมอ่ะไม่เห็นผิดเลยผิดตรงไหน
อ๋อเหรอ โอ้โห
เขาบอกว่าโอเคอธิบายนี่เดี๋ยวกลับไปอธิบายที่บ้าน
เออแต่
แต่ขอให้เชื่อจ๋าก่อนลบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ลบเดี๋ยวนี้โอ้
แล้วถ้ายังยืนยันเดี๋ยวค่อยโพสต์ใหม่แต่ตอนนี้ลบก่อน
เออ
ผมแบบได้ลบผมก็เคารพเขา
เอ้ย เออดีนะ
ผมก็ลบก่อนแล้วกลับไปคุย
เออ
แล้วพอมันหลายๆครั้งผมรู้สึกว่าทำไมถึงให้ลบแล้วเขาอธิบาย ฉันว่าเธอยังคิดไม่ดีพอเธอรีบ เออจริงว่ะ
เดี๋ยวก่อน
ผมรีบ
ลบอ่ะนะ
ครับ
เคยลบแล้วโพสต์ใหม่อีกไหม
เคยแต่เปลี่ยน
อ๋อ <laughs> แต่เปลี่ยน
นั่นคืออดีตนะฮะ
แสดงว่าเขาถูกเลยแสดงว่าเขาก็ถูกเลย
เขาถูก
เหรอ
แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าหลายครั้ง โลกในยุคนี้ทำให้เรารีบ
โอ้โห
เพราะว่าเราอยู่เก่งไม่กลัวกลัวช้าแต่จริงๆไม่จริงนะฮะ เก่งไม่กลัวกลัวผิด
เออ
ถ้าโพสต์เร็วแล้วผิดช้าดีกว่า
เออ
แล้วถ้าไม่แน่ใจบอกไม่แน่ใจ ถ้าไม่รู้ตอบไม่รู้ดีกว่าตอบมั่วว่ารู้แต่ ผิด
เออ
เพราะมันบั่นทอนเครดิตของเรา
นี่มีภรรยาเป็นกัลยาณมิตรนะเนี่ย
ใช่ใช่เป็นกัลยาณมิตร
นะเป็นกัลยาณมิตรนะเขาให้สิ่งเหล่านี้
ใช่ ถูกต้องแล้วหลังจากนั้นตรรกะเราเปลี่ยนคือ
เออเออ
วิธีคิดพอมาปุ๊บมันจะเป็นกระบวนการคิดเลยว่า จริงไม่จริงใช่ไม่ใช่อีกฝ่ายคิดว่ายังไงฟังหลายๆด้านซิอ่านหลายๆสื่อต่างประเทศว่ายังไงนี่สื่อหลักและสื่อที่ไม่ใช่เป็นสื่อหลักเราว่าโอ้โหอ่านคอมเมนต์นิดหน่อยแล้วโอ้โหก่อนจะโพสต์เราต้องตกตะกอนพอสมควรและตัวเราแล้วพูดเสร็จแล้วได้ประโยชน์ไหมเราพูดเพื่ออะไรเนี่ยเราจะบอกมันแต่ทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนเยอะนะแต่ทั้งหมดมันเร็วมากนะ
เออ เออ เอาเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ภายใน 3-5 นาทีลอง เสร็จแล้ว
เออ
แล้วผมเป็นคนเขียนเร็ว
เออ อย่างนี้ก็เดินจูงมือไปด้วยกันได้ชีวิตครอบครัวมันก็มีความสุขได้ถ้าฟังกัน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ครั้งหน้าเวลามาเอาเมียมาด้วยนะ
ได้เลย <laughs>
เอ อมันต้องแบบนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมว่ามันมีจุด คำเนื้อที่ได้อย่างหนึ่งแน่ๆเลยสำหรับผมที่ได้แน่ๆอย่างหนึ่งบางทีความเร็วอ่ะไม่ใช่ทุกอย่างนะ
จริงฮะ
ไม่ใช่
เราแข่งกันเร็วมากในยุคนี้
นี่
ทุกอย่างเลยฉันต้องรู้ก่อนฉันต้องโพสต์ก่อน
ใช่ อืม
ฉันต้องลงก่อน
อืม
แต่ผิด
อืม
อันนี้เป็นเรื่องแบบ แล้วคุณไม่รู้สึกเหรอว่าตอนผิดเนี่ยถ้าถามผมอะผมอยากให้อายกันนะ จริงๆผมอยากให้อาย
เขาไม่อาย
ถ้าคุณไม่อายแปลว่าคุณไม่เคารพตัวเอง
ไม่ทราบ
ผมรู้สึกแบบนั้นแต่คนปัจจุบัน ผมไม่ได้บอกทั้งหมดแต่จำนวนไม่น้อยไม่เคารพตัวเองเราถึงพูดอะไรก็ไม่รู้คอมเมนต์อะไรก็ไม่รู้ที่หาแก่นสารไม่เจอ เราไม่รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองโพสต์และพูดและคอมเมนต์และด่าคนอื่น
ตอนนี้สื่อสมัยนี้มันกว้างมากสื่อสมัยนี้มันไม่ได้อยู่แต่ในโทรทัศน์ในวิทยุสื่อสมัยนี้มันอยู่ในออนไลน์ด้วยและทุกๆคนสามารถเป็นสื่อได้หมด
ครับ ครับ อืม
เป็นได้หมดนะ
ครับ
มันไม่มีกฎหมายว่าเฮ้ยคุณไม่ได้เรียนจบทางนี้มาคุณไม่ได้คุณห้ามนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเป็นสื่อได้หมด
อืม ครับ
และสื่อสำคัญที่สุดก็คือว่าใครสักคนหนึ่งเขียนตึกแค่นี้อีกคนที่คอมเมนต์มาอีกเป็นร้อยคอมเมนต์ก็สื่อนะครับ
อืม ครับ
เพราะเขาจะไปแคปเอาจากไอ้ทุกคนที่คอมเมนต์แล้วเขาชอบเอามาลงอีกทีคุณมองอย่างนี้เป็นไง
อืม ซึ่ง อันมองว่าในปัจจุบันเรามันถึงมีคำว่าแบบ media literacy หรือการรู้เท่าทันสื่อของเราเนี่ยคือแหมมันก็ไม่รู้ว่าจะบอกว่าทำยังไงถึงรู้เท่าทันนะแต่ผมคิดว่าเราควรเอ๊ะ แค่นี้เองเราควรตั้งคำถามที่ดี
คุณทำตัวเองเป็นอย่างนี้ได้ไงคุณยังดูดีอยู่คุณยัง เขาเรียกอะไรแล้ว alert ยังคุณจัดงานเนี่ยคุณออกจากบ้านเนี่ยตีอะไรออกจากบ้าน
ออกจากบ้านไม่เกินตี 5ต้องออก
นั่นไง
ครับ
แล้วกลับบ้านอีกทีกี่โมง
แล้วแต่บางวันถ้ารายการเยอะก็อาจจะ4 ทุ่ม ซึ่งก็ไม่ดีถ้าอาบอกว่าเป็นอย่างนี้ผมตอนผมพังผมก็พังแต่เพราะว่าเราเคยพังมาแล้วหรือเราเคยมีปัญหา
โอ้โห พังนี่พังร่างกายหรือพังอะไร
พังล่าง
พังร่างอะเนี่ย
พังล่างคือมันเอาไม่อยู่เราโทรมไปเลยหรือแบบน็อกไปเลยปวดหัวหรือป่วยก็มีฮะ
อาทิตย์กี่วันเนี่ยทำงานเนี่ย
วันที่เรารู้สึกไม่ไหว 5แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์งานดี
ไป
แล้วเงินก็ดีด้วยก็ไป
คือ7 วันนั่นแหละเอาไม่ออมของไม่ออมของชัดเจน
ก็จะไม่อ้อมค้อม ไม่อ้อมค้อมจ้างได้
ถ้าชอบอ่ะถ้าชอบแล้วเงินมันดีก็ไปอันนั้น
ครับ ใช่ถ้างานดีเงินดีเฮ้ยเสาร์อาทิตย์ทำได้บ้างไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียส
เขาบอกว่าหลักการสำคัญก็คุณก็คงไม่พ้นมนุษย์อ่ะเขาบอกกินพักผ่อนออกกำลังกาย
อ่ะก็ถามแกนเหมือนที่คุณอาพูดเนี่ยแหละฮะออกกำลังกายผมเป็นคนที่ผมออกผมกล้าพูดได้เลยนะวันนี้ผมออก อย่างสม่ำเสมอ
อ๋อเหรอ
แต่ผมไม่เคยรักการออกกำลังกายเลย
<laughs> สม่ำเสม อผมเหวี่ยงเข้าไปตรงคำว่าสม่ำเสมอนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าผมไม่เชื่อฮะเพราะผมเชื่อคือว่า
จริงๆอ่ะ
แหมมันจะแรงไปไหมถ้าบอกว่าไม่มีเวลาอย่างงี้แล้วสม่ำเสมอได้ยังไง
ผมมีตรงไหนผมก็แทรก
อ๋อโอเค
ผมมีตรงไหนผมก็แทรก
อ๋อนี่เริ่มไปอีกเลเวลแล้ว
ใช่ใช่
สม่ำเสมอชอบมันเหรอ
และผม ไม่ชอบ เหมือนทุกวันนี้กินผักแต่ก็ไม่เคยชอบผักเลยตอนเด็กๆไม่กินผัก
เออเออเออ เออเออ
แล้วก็เป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายถ้าจะออกกำลังกายนะนึกในใจคือนอนดีกว่า ทุกครั้งแต่เราก็จะบอกว่า
เออเออ ไม่ได้
นอนไม่ได้นะเราจะหัวโตแล้วตัวจะลีบละเข้าใจว่ากล้ามเนื้อเราจะ
เข้าใจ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 
หายไปหมดแล้วและมันเริ่มเป็น
เออใช่ใช่ เออ
แล้วเราก็เริ่มแบบเอามันเริ่มมีไขมันบางจุดเฮ้ยไม่ได้ว่ะในที่สุดเรารู้แล้วงั้น กินในสิ่งที่ไม่ชอบแต่ดี
เออ
ทำในสิ่งที่ไม่ชอบแต่ทำ
เออ
ถ้ามันรู้ว่าดีนั่นคือฉลาดไง
โอ้นี่ดีเออ
ถูกไหม
เออฉลาด อันนี้ฉลาด
ถูกต้องเพราะผมถึงบอกว่าเลิก
คนอื่นเขาเวลาเขาออกกำลังกายเขาจะออกมาพูดกันเสมอออกกำลังกายแล้วมันสดชื่นมันอย่างง้นอย่างนี้คุณมี moment นั้นบ้างไหม
น้อยมาก น้อยมาก
คือไม่ได้สดชื่นด้วยเลย
ขับรถไปออกกำลังกายคือแบบหม่นหมองมากจริงคือแบบ
หมดหมองหมดหมองหมดหมอง
เมื่อไหร่มันจะผ่านตรงนี้ไปวะแต่มันต้องทำ
เออ เฮ้ยแต่มันต้องดูแลตัวเองนะ
ผมก็ทำใช่ผมก็ทำ
พอคนเราอายุเนี่ยไล่เกินเลข3ไปเนี่ยคุณเชื่อผมเลยนะ คุณรู้ใช่ไหมเรื่องนี้คุณควรจะพูด
รู้สิผมก็เลยเลข 3มาแล้ว
ไม่ใช่คุณแล้วคุณควรจะพูดเรื่องนี้ด้วยซ้ำไปเพราะคุณจะรู้ดีเลยว่าผมมันเลยรู้มาไกลแล้วนะมันจะเริ่มสูญเสีย
ครับ
มวลกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆโดยต่อให้คุณพยายามขนาดไหนมันก็จะเริ่มสูญเสียไปเรื่อยเขาว่าใน1
ใช่ถูกต้อง
decade คือ10 ปี
10 ปี
จะลดไปประมาณ
7-10% กล้ามเนื้อเราจะหายไป
7-10% หายนะหายไปเฉยๆ
เฉยๆ 7-10% เอาง่ายๆคือปีละ 1% 20 ปีหาย
เออ
20% ถ้า 30 ปีหาย 30% เราจึงเห็นว่าคนแก่เขาจะตัวเล็กลง
เออ
เราเคยเห็นไหมผู้ชายที่โอ้โหเมื่อก่อนตัวเอ๊ะทำไมมันมาอีกทีมันผอมแล้วมันลู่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 
เออเห็น บางคนก็เถียงบางคนก็เถียงว่าบางคนเขาแก่เขาอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเขาเข้าใจผิดอ้วนนั่นไขมันนะ
จนบางคนลู่ไปเลยอ่ะ ใช่
แต่กล้ามเนื้อมันยังเล็กลงตลอดเวลา
ถูกต้องทั้งที่เราอาจจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมหรือออกกำลังกายแล้วผมเจอกับตัวเองคือผมไปออกกำลังกายแล้วผมก็วัดมวลกล้ามเนื้อ
เออ เออ
เฮ้ยอยู่กับเทรนเนอร์ด้วยเทรนเนอร์ก็งงว่าอ้าว ทำไมกล้ามเนื้อลดล่ะ
เออ
ทั้ง ภายนอกผมเหมือนเดิมนะแต่พอวัดดูเปอร์เซ็นต์มันลงเขาบอกมันต้องขึ้นดิ
เออเออ วัดมวลเออ เออ
เขาก็เลยนั่งมาไล่ดูว่านอนกี่ชั่วโมง
อืม
อ่ะมีละปัญหาเรื่องนอนละ
นี่
งั้นเราต้องพยายามปรับละอ่ะกินอะไรบ้างตอนนี้เริ่มมานั่งนับ
อืม อ่า
ไอ้ตรงกินเนี่ยแหละผมถึงมารู้ผมเป็นคนตั้งใจกินมากตั้งใจไอ้นู่นไม่กินไอ้นี่ไม่มันนะหวานไม่นะเหล้าไม่บุหรี่ไม่
อืม เออใช่
ผมซีเรียสเรื่องพวกนี้มากปั๊บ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 อย่างเงี้ย
คุณเยอะอยู่แล้วโอเค
ไม่เลยผมใช้ชีวิตง่ายชีวิตง่ายใช้ชีวิตง่าย
<laughs> ไม่จริงครับ เขาเป็นคนมีระเบียบเขาเป็นคนที่ถ้าเขาคิดแล้วเขาตึงตึงตึงคำว่าเยอะของผมไม่ได้เยอะในทางไม่ดีนะเขาเยอะในทางดีนะ เวลาที่คนถ้าเกิดว่าใครมาว่าคุณสักคนหนึ่งว่าเยอะอย่างมาว่าผมว่าผมเยอะอย่างนี้ผมต้องดูตัวเองนะเหมือนที่คุณสอนผมว่า เราต้องดูก่อนนะว่าเราเป็นยังไงเอ้ยถ้าเรื่องนี้เราเยอะเราเยอะถูกอ่ะ
ครับ
ผมไม่กลัวนะผมไม่กลัว
แต่อ่านเยอะถ้าจะบอกก็คือ
เอ้ยอ่านเยอะท่านผู้ชมครับเขาตอบแล้วนะครับอ่านเยอะครับ
ท่านผู้ชมครับสังเกตไหมฮะว่าเขาชอบตบหัวแล้วลูบหลังผม
ไม่เขาจะคุยอาหลานกันทำไมล่ะครับเดี๋ยวก่อนตอนนี้พอเสร็จมาพบเมื่อกี้ผมไปแทรกคุณเองว่า
อะไรนะ ครับ
เสร็จแล้วมาพบว่าเราเป็นไงเมื่อกี้เราพูดเรื่องนอนอย่างนี้กินไง
ใช่คือเราไม่อยากอ้วน
เออ
เราอยากให้ฉันจะคงที่แบบนี้
เออใช่
อันใช้เสื้อผ้าไซส์เดิมมาโดยตลอดชีวิตเลย
เออ
ไม่เปลี่ยนเลย
เออนี่จริงอันนี้จริง
เราแค่นี้มันวัดได้เลยฮะไม่เคยฟิตขึ้นไม่เคยแบบหลวมหรือแบบแค่นี้
อืม อืม
มันจะมี จังหวะสวิงอยู่อย่างเงี้ยแต่ณตอนนั้นพอเพราะว่าเรากินระวังแต่พอเราออกกำลังกายแล้วมันไหม้ตรงนั้นปุ๊บสิ่งที่เทรนเนอร์บอกผมคือผมว่าพี่อั๋นกินโปรตีนไม่พอ
อืม อืม
เราแบบเหรอไม่น่านะ
เออ
เราบอกไหนกินแค่ไหนแล้วพี่รู้ไหมว่าเราต้องได้โปรตีนมากแค่ไหนแต่ละวัน
เออจริงๆวันหนึ่งเท่าไหร่
อย่างน้อยต้องสักประมาณ 1.5 ถึงถ้าออกกำลังกายแล้วคุณอยากจะบิ้วนิดนึงนะฮะไม่ต้องเยอะมาก
เออเออเออ
1.5 ถึง 2 กรัมคูณกับน้ำหนักตัวเอง
โอ้โหเยอะนะ
เยอะฮะซึ่งไม่ได้แปลว่าอาไปซื้อเนื้อไก่มาจำนวนเท่านั้นนะครับเนื้อไก่เราคิดเนื้อไก่หนัก1กิโลไม่ได้แปลว่าได้โปรตีน1 กิโลนะฮะ
1.5 คูณน้ำหนักตัวเอง เออใช่
เข้าใจป่ะ
ใช่เข้าใจเข้าใจ
มันต้องตัวย่อยสลายเป็นเหมือนกรดอะมิโนแล้วตรงนั้น
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวคนดูทางบ้านจะได้เข้าใจไปว่า 1.5 คูณด้วยน้ำหนักตัวเองสมมุติว่าคุณน้ำหนัก50สมมุตินะ50คุณก็ต้องเอา
ใช่
1.5 คูณเข้าไป
ใช่คุณก็ต้องกินโปรตีนอย่างน้อยได้50กรัมของโปรตีนนะไม่ใช่เนื้อสัตว์เช่นฉันกินไข่ขาว50กรัมไม่ได้โปรตีน50กรัมนะฮะ
ถูกไหม เออใช่
เพราะต่อให้เป็นไข่ขาวก็จะได้โปรตีนว่ากันไปแล้วแต่ฟองใหญ่ฟองเล็ก
นั่นจึงต้องมีตัวช่วย
ถูกต้องเพราะฉะนั้นอันเลยรู้ว่าผมไม่เคยกินโปรตีนพอเลยในชีวิต
อะไรคือตัวช่วย เอออืม
ทั้งที่เราตั้งใจแล้วก็ตามบางครั้งฉันคิดว่าฉันกินโปรตีนเยอะวันจันทร์
อืม
มั่นใจไปถึงวันพุธว่ายังเยอะอยู่เข้าใจป่ะแต่มันไม่พอมันพอแค่วันจันทร์วันอังคารก็ขาดแล้ว
<laughs> เออเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ เออ เออ เออ
แล้วถ้าเรากินขาดแปลว่าเราจะตัวเล็กลงเรื่อยๆหรือโปรตีนเราจะน้อยลงเรื่อยๆกล้ามเนื้อเราจะน้อยลงเรื่อยๆและนั่นคือส่วนที่ทำให้เราแก่และทำให้เราไม่แข็งแรงและทำให้เราแรงน้อย
อืม
นะครับและทำให้เราอ่อนเพลีย
อืม
หรือแม้แต่มันลามไปถึงสารพัดเลยนอนไม่หลับทุกอย่างเปลี่ยนหมดเพราะว่าสุขภาพเราเสียสมดุลพอผมรู้ว่าผมกินโปรตีนไม่พอเอาลองปรับก่อนเอาลองอาหารจริงก่อนโอ้โหมันยากมาก
เออ
มันยากมากกับวิถีชีวิตจริงๆ
มันยากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเราต้องการโปรตีนเท่านั้นสมมติว่าผม 50นะผมต้องการโปรตีน75นะ
ครับ ครับ
ต้องการโปรตีน75ผมต้องกินขนาดนี้เลยนะ
ใช่เยอะกว่านั้นมาก
ถึงจะได้โปรตีนนะ
ถูก
มัน
สุดท้ายก็เลย เราน่าจะเคยเห็นกันเราน่าจะรู้จักกันว่าปัจจุบันมันมีโปรตีนที่เป็นโปรตีนทางเลือกเยอะแยะโปรตีนชงอ่ะเราก็เคยเห็นกันไม่ใช่เว
อืมอืม เว อ๋อไม่ใช่เว
เป็นชนิดหนึ่งของโปรตีนแต่จริงๆแล้ว
อ๋อเป็นชื่อแต่คนจะชอบเรียกอย่างนั้นอ่า
ใช่แต่โปรตีนที่เราชงกันเนี่ยมันมีหลายแบบ
เออ เออเออเออ
ซึ่งคุณอาจจะเคยลองมาแล้วผมก็ลองผิดมาเยอะ ผิดคือผมไม่ถูกใจกันละกันนะ
เออ
มันจะมีเหตุผลอะไรแล้วแต่ดีไม่ดีมาไฟเอาทีหลังมาเข้าใจมันทีหลังว่ามันน่าจะไม่เหมาะกับเราจนกระทั่งผมมาเจอตัว
อืม
QS Plant Based Protein
เป็น plant based
ใช่ตัวนี้เป็น plant based protein
อืม
ซึ่งมันเป็น plant based 80% plant based จากพืชแล้ว
อ๋อเหรอ
20% จากปลา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันเป็นสัดส่วนที่ลงตัวกันบางคนรู้สึกว่า plant based ดีดีจริงๆฮะแต่พอคุณกิน plant based ปุ๊บปรากฏว่าคุณกินโปรตีนไม่ครบ
อ๋อเหรอ
ซึ่งมันครบได้ยากมากเพราะกรดอะมิโนจำเป็นของร่างกายมีหลายชนิดมากคุณกินยังไง โอกาสที่จะครบเนี่ยยากมาก แต่ตัวนี้ครับเป็นของดรจิวซึ่งดรจิวเนี่ยเขาดูแลหัวจรดเท้าอยู่แล้วนะตอนนี้นะครับแล้วเขาก็ขยับมาดูแลตรงส่วนนี้ด้วย
ก็ดูหน้าเดี๋ยวดูหน้าเดี๋ยวโอ้โหปิ๊งฮะ
<laughs> ขอบคุณครับ นี่แหละฮะซึ่งตัวนี้ออกแบบมาเพื่อผู้ใหญ่โดยเฉพาะ แต่ผู้ใหญ่นี่คือ 30 กว่าอย่างเงี้ยผู้ใหญ่แล้วนะไม่ได้แปลว่า 60 70 ตั้งแต่ 30 กว่านี่คือได้เลยนะครับแล้วมันเป็นส่วนผสมของ plant based แล้วก็ส่วนผสมของโปรตีนจากปลาด้วย เพราะฉะนั้นเราได้ครบเลยตรงนี้นะครับแล้วที่สำคัญคือทานแค่ 1 มื้อเนี่ยนะฮะใส่แก้วเนี่ยน้ำ200 ซีซีใส่ 2 ช้อนเนี่ยเราได้โปรตีนในแก้วนี้ถึง 26 กรัมแล้วคือมันสบายใจเลย แล้วไม่มีน้ำตาลแต่อร่อย ไม่มีนมแต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนกับกินนม แล้วไม่มีส่วนผสมของถั่วเหลือง เพราะฉะนั้นใครที่แพ้นมแพ้ถั่วเหลืองทานได้แบบสบายใจ อย่างคุณแม่ผมเงี้ยพอผู้ใหญ่แล้วบางทีเขาจะแบบท้องอืดทานนมไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ ระมัดระวังเรื่องการทาน อาจจะเคี้ยวได้ไม่เหมือนเดิม ท้องทานอะไรแล้วไม่ย่อยบ้าง สุดท้ายกลายเป็นว่าได้อาหารไม่พอ แล้วพอเป็นผู้ใหญ่อาหารไม่พอ เดี๋ยวตัวเล็กลงอีกออกกำลังกายไม่พออีกโอ้โหมันไม่ได้เลย คุณแม่ผมทานเป็นประจำเลยตอนนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เคย เอายี่ห้ออื่นให้ เขาก็เรารู้สึกว่าเขาทรมานแต่พอตอนนี้เขาชอบ เพราะ อร่อย ผมขอนำตรงนี้ก่อนเลย จะดูแลตัวเอง ผมเป็นบอกและสุขนิยมไง คือผมต้องมีความสุขก่อน เพราะฉะนั้นตัวนี้ IQS Plant Based Protein นอกจากมันดีแล้วสำคัญสำหรับผมเลยคืออร่อย เพราะฉะนั้นมันเป็นการดูแลตัวเองที่เรามีความสุข แล้วคุณแม่ก็ happy ฮะทุกคนมีความสุขกับมัน ที่อร่อยนะ บอกเลยมันมี4รส ตอนที่อันเห็นเนี่ย
เออเออ
คือมันมีรสนมฮอกไกโด
เออ
รสชาไทย
อืม
รสกาแฟแบบเป็นลาเต้เลย แล้วรสช็อกโกแลต
อืม อืม
ผมหยิบนมฮอกไกโดก่อนเพราะชอบ
เออเออ
เหมือนกินนมฮอกไกโดเลย
โอ้ย ตายแล้วตายแล้ว
จริงๆแล้วก็ได้ซื้อเสร็จปุ๊บเอากาแฟด้วย เหมือนกินกาแฟเลย
อุ้ยตาย
แล้วตอนชงรสชาไทยเหมือนกินชาไทยเลย แต่คุณได้โปรตีน คือมัน happy มัน ฟิน แล้วช็อกโกแลตคุณก็เหมือนคุณกินช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลตแพงๆ
เออ เออ
มันดี แล้ว1แก้วเนี่ยได้ละ26 กรัม เพราะฉะนั้นกินวันละ2แก้วได้52แล้ว
ได้อยู่แล้ว
พอแล้วนะ52แล้วคุณไปกินไข่กินปลากิน
เออเออเออ
อะไรของคุณเอง
นั่นคือชีวิต
ใช่ ตอนนี้มันก็เลยลงตัวมันง่าย
นั่นคือการดูแล3 สิ่งที่ต้องดูแล
ใช่ครับ
เท่าที่จะทำได้นะ
ตอนนี้สิ่งที่แย่ที่สุดในชีวิตผมคือนอนครับ
ผม คือนอนใช่
ใช่
ผมชอบที่คุณพูดนะผมชอบเราไม่ชอบเรายังต้องทำเลยถ้ามันดี
ถูก ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเราแม้จะชอบหรือไม่ชอบเราต้องทำถ้ามันดี
ครับ
แล้วผู้ชายคนนี้มีดีอีกเยอะแยะนะมีดีอีกมากมายหลายหลากนะครับวันหน้าถ้าเกิดเข้ามาอีกทีเอาเมียมาด้วยเนี่ย <laughs> ผมจะเอาให้สนุกเลยนะครับ อั๋น ภูวนาทครับ
ขอบคุณครับ
และภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับดร.ภูวนาถคุณผลินหรือว่าคุณอั๋นของผมนะครับ อันลูกเธอนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ <laughs> แต่เขาบอกผมว่าไอ้ที่แลบลิ้นอยู่เนี่ยนะฮะจริง ๆ แล้วลูกเขาเป็นเด็กเรียบร้อยนะฮะเป็นเด็ก
จริงๆ
เรียบร้อยมาก แต่วันนั้นสงสัยจะกินยาผิดนะฮะ
<laughs> เขาแค่เป็นเด็กซนฮะ
ซนนะแต่ดีฮะแล้วลูกแต่จริงๆแล้วลูกคุณน่ารักทั้งคู่เลยนะครับขอบคุณมากครับที่ร่วมรายการครับผม
แต่ไม่ได้เป็นเด็กดื้อ ครับผม ขอบคุณครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ในขณะเดียวกัน
ครับ
คุณจะมอบนี่ให้ผมด้วยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยฮะเอามาให้ครบทั้ง4รสชาติเลยนะฮะ
เดี๋ยวผมจะลองอย่างที่คุณพูดนะครับ
ได้ครับแล้วก็ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะเริ่มต้นดูแลตัวเองกันซึ่งผมอยากจะบอกเลยฮะผมสรุปให้คุณผู้ชมได้เลยด้วยความมั่นใจว่าคุณกินโปรตีนไม่พออยู่แล้วนะครับสั่งตัวนี้ไปแล้วลองเริ่มต้นดูถ้าใครเคยลองแล้วรู้สึกว่าโอ้โหทรมานจังเลยตัวนี้ไม่ฝืดคอแล้วก็รสชาติดีอร่อยเริ่มต้นก่อนแล้วมั่นใจได้ว่าผมลองมาแล้วแล้วผมเลือกมาให้แล้วนะครับวันนี้จัดให้เลยถือว่าเป็นเดือนหน้าเนี่ยเป็นเดือนเทศกาลพอดีให้ของขวัญตัวเองก่อนหรือจะให้เป็นของขวัญคนอื่นก็ได้เอาสิ่งดีๆมีประโยชน์แบบนี้ไปฝากผู้ใหญ่นะครับ GUS Plant-Based Protein นะครับปกติแล้ว1กระปุกเนี่ย 1,490 บาทแล้ววันนี้1แถม1ไปเลยแล้วคุณเลือกรสชาติอะไรก็ได้นะครับนมฮอกไกโดกาแฟลาเต้ช็อกโกแลตหรือว่าชาไทยแล้วยังแถมฟรีนะครับแก้ว shake นะครับสำหรับ shake โปรตีนคละสีให้อีก1ใบ129 บาทรวมทั้งหมดเนี่ย 3,109 บาทแต่ว่าวันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,490 บาทหารให้คุณหาโปรตีนแบบนี้เฉลี่ยกระปุกใหญ่ๆกระปุกหนึ่งแค่745 บาทได้ที่ไหนได้ที่นี่เท่านั้นครับสั่งเลยนะครับ Line @JIL56 นะครับหรือสแกน QR Code หน้าจออย่างเงี้ยแล้วก็โทรเบอร์นี้ครับ 02-114-6444 นะครับส่งฟรีทั่วประเทศแล้วก็เก็บเงินปลายทางก็ได้หรือจะสั่งซื้อกับตัวแทนทั่วประเทศก็ได้ครับ
นี่คือเจ้าของผลิตภัณฑ์มาพูดเองเลยนะครับอ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับแค่เป็นคนกินแล้วดีฮะ
ผมฟังแล้วผมตกใจผมนึกว่าเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เลยนะฮะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
โอ้โหนี่อัน
ครับผม
อาดีใจมากที่วันนี้ อาได้คุยกับอัน
ครับขอบพระคุณครับ
อาอยากจะบอกอันอย่างเดียวในความรู้สึกอา
ครับ
จงเป็นอันต่อไป จงอย่าเพิ่มมากขึ้น
ขอบคุณครับ
จริงๆนะ
<laughs> ครับ
บางทีความมั่นใจเวลามากขึ้นแล้วอันจะกลับไปเป็นคนที่อันเคยพูดว่าบางทีเรามั่นใจตัวเราเองมากไปป่ะเราคิดว่าเราถูกตลอดไปจงอย่ามากขึ้นและจงอย่าน้อยลง
ใช่ใช่ ครับ
จงเป็นอันที่เราเชื่อใจได้
ครับ
จงเป็นอันที่เวลาเราอ่านคอมเมนต์เราเห็นเธอพูดแล้วเราจะได้เอะใจคิดได้อีก
พยายามทุกวัน
อันนั้นสำคัญจริงๆนะสำคัญที่ว่าอย่างน้อยผมหาใครสักคนหนึ่งที่ผมฟังเขาพูดแล้วผมก็รู้ว่ามันไม่
ครับผม
bias มันไม่ bias ไม่ bias ลบไม่ bias บวกผมก็จะได้สบายใจ
ครับ
ด็อกเตอร์นะฮะท่านผู้ชมด็อกเตอร์ภูวนาถ คุณพลินครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ